ครับสวัสดีครับผมประจินอินดี้นะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้พิเศษหน่อยนะครับผมเอาวัตถุมงคลของรุ่นยอดทรัพย์ปี 64 มาให้ดูวันนี้เพิ่งเดินทางมาถึงผมใหม่ๆสดๆเลยเป็นองค์หล่อขนาด 9.9 นิ้วเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าข้างในกล่องนี้ จะมีความสวยอยู่ประมาณไหนนะองค์จริงเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะนะครับ ข้างในห่อมาอย่างดีนะครับอย่างดีแล้วก็สวยงามมากนะครับ โอเค นะ เรียบร้อยนะครับนี่นะครับเป็นกล่องที่ห่อมาอย่างดีเลยเดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะนะเพราะว่าวัตถุมงคลองค์นี้นะครับผมจะได้ส่งต่อไปให้กับ คนที่เป็นเจ้าของขององค์นี้เนาะ มา นี่นะครับโอ้โหกล่องสวยงามจริงๆนะครับกล่องสวยจริงๆรูปนี้นะครับเป็นไอ้ไข่วัดเจดีย์รุ่นยอดทรัพย์64นะนี่ด้านหน้านะครับนี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เห็นไหมตามรูปเลย ขนาด เนื้อโลหะผสมผิว รนดำ ขนาดความสูง 9.9 นิ้วนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะ มาดูด้านในกันครับ นี่ด้านในก็จะห่อมาอย่างนี้ยังมีกลิ่นแบบ เหมือนกลิ่นเป็นกาวหน่อยนะ นี่นะครับเป็นซีลเดิมๆออกมาจากวัดมีความสูงอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ 9.9 นิ้วเห็นไหม นะ ดูระดับมือผมกับการที่ผมสัมผัสดูจับนะครับสาธุสาธุบารมีไอ้ไข่นี่ด้านข้างนะครับดูด้านข้าง ดูด้านหลังครับ นะ ดูด้านหลัง แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นตัวดูดความชื้นไว้ด้วยข้างในนะเพื่อไม่ให้เกิด ความชื้นขึ้นมาเดี๋ยวจะเกิดเป็นสะเก็ดเป็นเกลือเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับดูใต้ฐานครับผม ใต้ฐานก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับมี ถุงเหมือนกันแต่ข้างใต้ฐานเนี่ยมันจะมีตาวัดนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเอารูปส่งให้ดูแล้วกันนะผมไม่ขออนุญาตแกะนะครับ วัตถุมงคลชนิดนี้นะกำลังจะตามมาอยู่หลายองค์นะครับเพราะมีคนสั่งจองกับผมไว้หลายองค์สร้างจำนวนน้อยจำนวนจำกัด นะครับ 9.9 นิ้วสาธุสาธุนะ มาครับผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าวัตถุมงคลที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับอันนี้นะครับคือวัดเจดีย์รุ่นล่าสุดเลยนะครับยอดทรัพย์ 9.9 นิ้วนะ 9.9 นิ้วส่วนองค์ข้างนะครับเขาเรียกว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นสรงน้ำปี 63 นั่นเองนะเป็นวัตถุมงคลรุ่นสรงน้ำปี 63 มีความสูงอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับ 9 นิ้วเป็นองค์ไม้สักทองนะมีความสวยแล้วก็ความสูงมากองค์นี้เป็นองค์ที่ผมบูชาไว้อยู่ตามปกตินะครับตามหนังสือที่เขียนไว้ องค์นี้เขาสูงอยู่ที่7 นิ้วนะแต่รวมฐานอีก2 นิ้วก็เลยกลายเป็น9 นิ้วนะนี่นะครับความสวยงาม นะสาธุสาธุนะองค์นี้แหละนะครับก็เป็นองค์หนึ่งที่ผมรักมากๆนะขอพรอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะมาดูองค์ต่อไปนะครับอ่ะขอดูองค์ทองก่อนแล้วกันนะครับองค์ทองเป็นองค์แรกที่ผมบูชาและขอพรมาเรื่อยๆนะครับเป็นองค์แรกที่รักหวงแหนมากแล้วก็ไม่คิดที่จะเอาไปให้ใครบูชาต่อคือองค์นี้นะองค์นี้นะครับมีความสูงอยู่ที่6 นิ้วเป็นเขาเรียกว่าเป็นไม้ทาโลนะครับไม้ทาโลเป็นไม้มงคลแล้วก็ทาเคลือบทองอยู่นะองค์ทองอลามเลยนะครับผมนี่ความสวยงาม มือถือแบงค์ร้อยอยู่นะครับด้านใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะเช่นเดียวกันรุ่น9 นิ้วนะครับใต้ฐานก็เป็นเหมือนกันเป็นเหรียญเหมือนกันอยู่ข้างใต้นะ สาธุสาธุนะครับอันนี้วัตถุมงคลปี59นะครับเป็นกฐินนะเป็นวัตถุมงคลปีกฐิน มาดูองค์ต่อไปนะครับอันนี้ก็6 นิ้วเหมือนกันนี่6 นิ้วรุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นองค์หล่อรุ่นแรกของวัดเจดีย์ปี56ปี56เนี่ยถือว่าเป็นองค์หล่อรุ่นแรกเลยที่ทำเป็นวัตถุมงคลแบบยืนแบบนี้ออกมานะครับนี่ทุกคนเห็นแล้วนะครับมีความสวยงามขนาดไหนนะ น่าจะเห็นนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอารูปลงให้ดูแล้วกัน นะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นโปร่งๆอย่างนี้ โป่งอย่างนี้เลยนะครับ สวยนะครับองค์นี้ขนาด6 นิ้วนะ โอเคฉะนั้นนะครับทุกคนได้เห็นแล้วว่าวัตถุมงคลแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นมีความสวยงามขนาดไหนอย่างเช่นรุ่นนี้ก็มีหลายขนาดนะจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะอย่างเช่นรุ่นนี้ปีล่าสุดนี้นะก็จะมีขนาด1 นิ้วนะครับ1 นิ้วตามที่อยู่ในกล่องนะครับกล่อง นี่นะครับ1นิ้วจะอยู่ในกล่องประมาณนี้นะจะมีขนาดต่อไปก็เป็นขนาด9นิ้ว 9.9 นิ้วคือองค์นี้เลย 9.9 นิ้วนี้นะจะมี2สีนะครับจะมีสีลนดำแล้วก็สีกระไหลทองนะแล้วก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกเลยก็จะมีสูงขนาด12นิ้ว12นิ้วก็จะสูงประมาณนี้นะครับองค์สีออกทองทองเหมือนทองเหลืองนะและใหญ่ขึ้นมาอีกนะใหญ่ขึ้นมาอีกคือขนาด19นิ้ว19นิ้วก็โอ้โหใหญ่สวยนะครับอ่ะโอเคฉะนั้นนะครับผมเอาวัตถุมงคลขององค์หล่อให้ทุกคนได้ดูแล้วว่ามีความสวยงามขนาดไหนสุดท้ายนี้นะครับเป็นการเอาวัตถุมงคลให้ดูนะครับเอามาให้ศึกษาในคลิปนี้ก็ขอพรนะครับขอพรให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัตถุมงคลไอ้ไข่หรือว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากไอ้ไข่นั่นเองขอให้ทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปหรือว่าศรัทธาบูชาไอ้ไข่อยู่ณตอนนี้หรือว่าใครที่ยังไม่มีวัตถุมงคลไอ้ไข่บูชาอยู่ก็ขอให้นะครับถ้ามีความศรัทธาขอให้ประสบผลสำเร็จขอพรหรือว่าต้องการสิ่งใดขอให้สำลิดผล คิดสิ่งใดขอสมปรารถนาสุขภาพร่างกายนะแข็งแรง ในเรื่องของการเงินหน้าที่การงานสุขภาพความรักสิ่งต่างๆขอให้สำเร็จลุล่วงเหมือนกับคำว่าขอได้ไหว้รับขอแค่ศรัทธาแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นสำหรับวันนี้ผมพระสินอินดี้ด้วยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ศรัทธาในวัตถุมงคลแล้วบูชาวัตถุมงคลไอ้ไข่วัดเจดีย์แล้วทำให้เกิดผลมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์และเอาวัตถุมงคลมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้เอาไปบูชาให้ทุกคนได้ศึกษาว่าวัตถุมงคลของแท้จากวัดเจดีย์นี้มีลักษณะเป็นแบบไหนมีจุดเด่นยังไงบ้างเพื่อป้องกันไม่ให้หลายๆคนโดนหลอกให้บูชาวัตถุมงคลของปลอมนะของแท้มีหลายวัดถ้าออกจากวัดใดก็เป็นของแท้จากวัดนั้นๆแต่สิ่งที่ผมพูดว่าของปลอมคือเป็นสิ่งที่ไม่ได้ปลุกเสกเป็นสิ่งที่มีบุคคลส่วนใดส่วนหนึ่ง เอาไปให้โรงปั๊มทำหรือว่าเขาทำสร้างผลิตขึ้นมาแล้วปุ๊บเอามาหลอกขายอ้างว่าเป็นของวัดเจดีย์แต่ไม่ใช่วัตถุมงคลของวัดเจดีย์นี่นะครับทำให้หลายๆคนในประเทศสูญเสียเงินก้อนไปจำนวนมากถึงจะเป็นราคาเล็กนะครับราคาหลักร้อยแต่ถ้ามันเยอะขึ้นหลายคนขึ้น 100% ไม่ถึง100มั้งน่าจะประมาณ 70-80% เลยก็ว่าได้ที่มาบูชาวัตถุมงคลกับผมแล้วบอกว่าเคยบูชามาแล้วค่ะคุณพระสินนะจากนั่นจากนี่สุดท้ายส่งรูปมาให้ผมผมก็บอกว่าไม่ใช่ของแท้นะดูไม่ดีนะครับก็เลยทำให้เสียความรู้สึกกันไปนะบางคนบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจนะคุณพระสินใช่ครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจแต่ถ้าเราศรัทธาอยู่ที่ใจถ้าจะบูชาวัตถุมงคลของปลอมมาผมแนะนำให้ปริ้นรูปมากราบไหว้บูชาดีกว่านะ แต่ถ้าไม่เป็นไรนะครับทุกคนไม่มีใครรู้ทุกคนผมรู้แหละที่บูชาวัตถุมงคลมารวมแม้กระทั่งผมตั้งแต่แรกๆมาผมก็เคยโดนหลอกเหมือนกันผมหลอกให้บูชาวัตถุมงคลของปลอมมานะไม่ใช่แต่ว่าหลายๆคนที่ดูผมแล้วโดนนะผมก็โดนมาเหมือนกันเพราะผมโดนมาไงครับผมถึงแสวงหาเอาวัตถุมงคลของแท้จากวัดเจดีย์และนะครับอาจจะเป็นของวัดอื่นบ้างก็มีแต่ผมจะเน้นคือวัดเจดีย์มาให้ทุกคนได้บูชา ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทุกคนที่ติดตามผมอยู่ในตอนนี้ รับรองนะครับว่าผมจะหาวัตถุมงคลของแท้มาให้ทุกคนได้บูชาอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับดูวัตถุมงคลไปแล้วมีแต่องค์สวยๆนี่นะครับเรียงรายอยู่คือของแท้จากวัดเจดีย์ทั้งนั้นนะผมได้นำมาให้ทุกคนได้ศึกษาได้เรียนรู้แล้ววันนี้สำหรับวันนี้นะผมก็ขอให้นะครับขออีกทีหนึ่งขอให้คนที่ขอพรหรือศรัทธาในวัตถุมงคลทั่วสากลที่โลกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลไอ้ไข่ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลใดๆก็ตามที่ตัวเองศรัทธาขอให้สำลิดผลสำแดงฤทธิ์ขอให้คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะอยากได้สิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแค่นี้ก็เป็นสุขแล้วขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับจงเจริญเจริญสำหรับวันนี้ผมประสินขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม